จากกรณีประกาศของกรมควบคุมมลพิษเรื่องของเตาเผาศพปล่อยควันสร้างมลพิษ พระสมุห์บุญเกิดฐานุตโร เจ้าอาวาสวัดบางม่วง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี กล่าวว่าเตาเผาศพเมรุบางวัดอาจจะไม่มีความพร้อมที่จะทำตามประกาศในเรื่องของการควบคุมมลพิษ เนื่องจากบางวัดยังคงใช้เตาเผาแบบเก่า ซึ่งเป็นเตาเผาโดยใช้ถ่าน ปัจจุบันวัดที่มีความพร้อมจะทำตามประกาศ แต่ก็ควรจะศึกษาก่อนที่จะออกกฎ บางวัดเป็นวัดที่หาปัจจัยได้ยากไม่ค่อยมีปัจจัยที่จะมาสร้างเตาเผาแบบใหม่ และเมื่อใช้ถ่านในการเผาจึงทำให้เกิดควัน ปัจจุบันเตาเผาศพมี 3 แบบ คือแบบเก่า ซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ เตาไฟฟ้าและเตาใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันในการเผาไหม้ และใช้ไฟฟ้าเป็นตัวจุดระเบิด ในส่วนของเตาไฟฟ้ามีการปล่อยควันตามปกติ เพียงแต่เตาเผาของวัดในปัจจุบันจะมีระบบเผาควัน ซึ่งจะทำให้ปริมาณการปล่อยควันออกมาน้อย แต่ก็ยังคงมีควันอยู่แต่ไม่มากเหมือนแต่ก่อน ส่วนเตาที่ใช้น้ำมันก็มีควันเช่นกัน แต่ก็มีระบบเผาควันก่อนจะปล่อยควันออกไปทางปล่องเตา ก่อนที่จะทำการสร้างระบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจวัดปริมาณการปล่อยควัน และมีค่าใช้จ่ายในการสร้างที่สูง หากว่ามีการบังคับใช้ประกาศ จะส่งผลกระทบต่อวัดที่มีเตาเผาศพแบบเก่า หรือว่าเตาเผาถ่านได้ ทั้งนี้ในปัจจุบันเตาเผาศพที่มีอยู่ ก็มีการทำตามประกาศค่อนข้างหลายวัด และวัดต่างๆในจังหวัดนนทบุรีก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้เตาระบบนี้แล้ว
คือถามว่าความพร้อมมีไหม พร้อมทุกวัดแหละแต่ว่าบางวัดเนี่ยคุณต้องศึกษาก่อนที่จะออกกฎออกอะไรเนี่ยมันต้องดูว่าเตาเนี่ยเขาทำยังไงดั้งเดิมมายังไง คือออกกฎเนี่ยใครก็ออกได้ออกปุ๊บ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 แต่ว่าคุณต้องดูวัดแต่ละวัดมันไม่เหมือนกัน บางวัดเนี่ย เป็นวัดที่หาปัจจัยยากปัจจัยไม่ค่อยมีเขาก็ต้องใช้เตาถ่านดั้งเดิมใช้ฟืนใช้ถ่านมันก็มีฟัน ใช่ไหมถ้ากรณีจะไม่ให้มีฟันต้องต้มหรือฝังเท่านั้นแหละ ถึงจะไม่มีฟัน ขึ้นชื่อว่าเผามันต้องมีฟันยังไงก็มีฟันแต่ว่า การจะออกกฎออกอะไรคุณต้องมาทำประชาวิจารณ์แล้วลงมาอยู่คุกคีกับพื้นที่กับวัด
ครับ
ก่อนจะออกเขียนนั้นมันเขียนง่ายแต่ว่าทำนั้นมันทำยาก ใช่ไหม
ครับ
คุณต้องลงมาดูแล้วเผาวันเป็น10 ศพ มันร้อนแล้วศึกษาเรื่องเตาเนี่ยก่อนที่ฟันมันจะออกเนี่ยเขามีเตาเผาศพชั้นล่างแล้วมีหัวเผาฟันเผาความร้อนเพื่อให้มันฟันมันน้อยลง
ปัจจุบันเนี่ยครับหลวงพ่อครับเตาเผาศพตรงเนี้ยครับมันมีกี่แบบครับหลวงพ่อ
มีกี่แบบตอนนี้เหลือ3ที่เข้าๆนะ
ครับ
มีน้ำมัน
ครับ
มีแก๊ส มีไฟฟ้า แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟฟ้าควบคุมหมด
ครับ
เขาเรียกตัว spark ไฟ ตัว spark ไฟ
การเผาแบบไฟฟ้าเนี่ยครับหลวงพ่อ
ไฟฟ้าหลวงพ่อไม่ค่อยถนัดนะ
ควันจะเยอะไหมครับหลวงพ่อ
ทุกอย่างมีฟันหมดขึ้นชื่อว่าเผา แต่ว่าตอนนี้แต่ละเตาเนี่ยน้อยมาก ที่จะมีฟันนะน้อยมากแม้จะกลิ่นยังแทบไม่มีบอกเลย
ครับ
ว่ากลิ่นแทบจะไม่มี
ขยะ
กระทรวงทรัพยากรคุณเอาเวลาที่ตรงนี้ ไปดูพวกระบบรถยนต์ระบบโรงงานระบบอะไรดีฝ่าเพราะว่าเมนเนี่ยเขาไม่ได้ทำกันเป็นเดือนเดือนปีๆนานๆจะมีศพสักทีมันจะมีช่วงนี้ก็คือช่วงโควิดแป๊บเดียว
ครับ
นะไปรบกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมอย่ามารบกับวัดเลยคุณโยมฝากนิดนึง มันเป็นหน้าที่ของวัดนายป่าช้ามันต้องเผาศพมาผีมาวัดมันยังไม่เผาได้ไงถ้าเผาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามีนโยบายโดยส่วนตัวอาตมานะไม่เกี่ยวกับคณะสงฆ์ที่ไหนนะถ้าเผาไม่ได้อาตมาเดี๋ยวจะเอาไปให้หน้ากระทรวง ใส่รถไปให้หน้ากระทรวงเลย แล้วให้คุณลองทำดู
ไม่มีควัน
ใช่ขยะมูลฝอยแล้วเอาเวลาไปทำตรงนั้นดีฟ้า